สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน มาแล้วนะคะ ทั้งตัวเราเองแล้วก็น้องอนิรุธด้วยนะคะ ไหนมีใครคิดถึงพวกเราสองคนกันบ้างแต่เราเนี่ยคิดถึงมากๆเลยนะคะ คิดถึงทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้คิดถึง mewgulf คิดถึงการทำ react คิดถึง หวานใจมิวเลียนลูกบอลคิดถึงทุกคนเลยนะคะเพราะว่าหายไปอาทิตย์กว่าๆนะก็ไปตะลุยงานมาเพื่อที่จะได้หยุดในอาทิตย์นี้ไงทุกคนมันหยุดยาวใช่ไหมเราก็แบบ มี เวลาที่มันเป็นวันหยุดของเราจริงๆนะคะ ก็คือช่วงนี้แหละเป็นช่วงนาทีทองมากๆเลยนะคะ ที่จะได้มาอยู่กับทุกคนในตอนนี้นะจ๊ะอ่ะไหนมีใครได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างก็ดูแลสุขภาพแล้วก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะถ้าใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาดู react ของเรากันดีกว่านะจ๊ะวันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก MV เพลงใหม่ล่าสุดในโปรเจกต์ Global Access ของพี่มิวนะคะ นั่นก็คือ Forever Love feat. BUMKEY นั่นเอง หวยออกที่บอมคีอ่ะทุกคนอ่ะ นึกว่าแบบ เอ้ยพี่เอสหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่ เป็นบอมคี ไม่คิดว่าจะกลับมาทางศิลปินเกาหลีอีกนะ เพราะว่าตอนแรกคิดเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเอสใช่ไหมพี่มิวสับขาหลอกพวกเราเธอ เพราะว่าลง story IG เนี่ย มีแต่เพลง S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  ทั้งนั้นเลย แล้วก็เฮ้ย รอบนี้ ใช่แน่ๆ เพราะว่าคราวก่อนที่เป็น กับฮอนใช่ไหม ก็ลงแต่เพลงฮอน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  เราก็คิดว่าเป็นเอสไงนะ แต่ว่าบอมคีก็ดี บอมคีก็เลิศอยู่งานคุณภาพทั้ง นะเขาเก่งจริงๆ บอมคีนี่ฉันแบบนับถือเพราะว่าฉันไหมฉันเมนฮยอกแจงไงเธอนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดู MV กันจริงๆ เพลงปล่อยมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเรา ยังไม่ได้ดู แต่ว่าช่วยปั่นวิว งงงแล้วสิปั่นวิวยังไง <laughs> ก็คือเวลาปั่นวิวคือเลื่อนเลื่อนไอ้ตรงวิดีโอขึ้นไปแล้วก็ฟังแต่เพลง เพลงก็ฟังมาประมาณ 10 ล้านรอบแล้วนะคะทุกคน และเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ต่ำไปกว่าเรานั่นเองนะจ๊ะอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะได้มาดู MV เต็มๆจริงๆ สักทีหลังจากที่เห็น teaser มา ก็ต้องบอกว่าเห็นมาบ้างแล้วคร่าวๆตอนที่ช่วยบันทงบันแท็กเอยอะไรเอยก็ต้องเห็นมาบ้างแล้วใช่ไหมเพลงดี นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนื้อหาเพลงอ่านมาแล้วคร่าวๆก็ มันให้ความรู้สึกว่า เป็นคู่รักที่แบบโอ๊ยรักสมหวังคลั่งรักกันมากความรักแบบเบ่งบาน แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งดันเกิดมรสุมชีวิตเข้ามาทำให้มีปัญหาแล้วก็ต้องเลิกรากัน อีกคนหนึ่งก็จะพยายามทำทุกวิถีทางให้เราเนี่ยได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็แอบงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้างแบบขมขื่นนิดนึงแต่ว่า sound เซอร์อะไรต่างๆ มันออกเป็นแนวแบบสดชื่นสดใสแบบอบอุ่นนะนั่นเดี๋ยวเราไปดู MV กันดีกว่าว่าตัว MV เนี่ยจะเนื้อหาตีออกมาประมาณไหน งั้นเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดู MV เพลงนี้กันเลยดีกว่า Forever Love จาก Mew Suppasit Featuring BUMKEY จ้า
Remember the ways when we were sailing down an open ocean. We didn't care where we were going, heading anywhere. Feel the wind in your hair. Love was a breath of fresh air. We had everything that we could ever imagine. Oh, every night I can see your face.
Every night just see your face.
I will never feel lonely, yeah.
<laughs> อะไรอ่ะต้มยำ กุ้งแน่เลย
Out in the middle of the summer breeze, you would take my hand and hold me, yeah.
อ๋อนึกว่ามือพี่มิว แล้วเห็นมีดอกทานตะวันด้วยอ่ะ
And where do we go when the sky keeps on falling, when it's pouring and we're stuck in the middle? Please don't let me
Drowning in the water
I'm floating in the feeling of
Been for forever love.
Drowning in the waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
<laughs>
Forever love, whatever love could be. Tell me that you believe in our forever love now. Forever love, whatever love could be.
Yeah, it's really strange how I pictured us. 시간은 가 대선 in the weeks. We don't talk for years till we can't catch up. No one's there no more to greet me in the morning. My world is colorless without you. 네가 없는 how do you know? I wish I could sail on back in time. Find the place I met you, take it back and make it mine, oh mine. 아무렇지 않은 척한데도 but I guess it ain't gonna happen ever since we parted ways.
I think I'm gonna make it right.
Can't get out if I'm dead on the And where do we go when the sky keeps on falling, when it's pouring and we're stuck in the middle?
น่ารัก เนาะ MV น่ารักมากเลยอ่ะ
Please don't let me drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
<laughs>
Drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
อ้า
When did we become so far out?
อ่า
Waiting for a place we can land.
ทานไทยคือลอยเข้ามาในหัว
Keep floating around with my head in and out. I just need you to give me a chance. Oh.
Drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
This should be forever love.
Drown in the deep waters. I'm floating in the feeling This should be forever love. Forever love, whatever love could be. Tell me that you believe in our forever love now. Forever love,
<laughs> น่ารัก ฉากเมื่อกี้น่ารักมากอะ
could be.
อ่า จบยัง มีหลากหลายความรู้สึก อยู่นะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเล่าเกี่ยวกับเหมือนเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสุขของการไปทริปทริปหนึ่งในอดีตเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงดีกว่านะจ๊ะ มา August 7เหรอ August 7 2019ก็คือ Facebook เตือน วันนี้เมื่อ 18 ปีที่แล้วอะไรก็ว่าไป
Remember the ways when we were sailing down that old.
เดี๋ยวนะ เราชอบการที่ใช้เรือประมงมาก ชอบ ฉันถูกใจสิ่งนี้ คือมันไม่ใช่แบบเหมือนเป็นการไปเที่ยวแบบ เหมือนเรือยอชต์เรือสปีดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการแบบ เอ้ย กลุ่มเพื่อนแล้วก็แบบ ไปเที่ยวด้วยกันกับเรือชาวบ้านเรือประมงอ่ะ เอ้ย อันนี้เก๋เก๋มาก ชอบ
Remember the ways when we were sailing down that open ocean. We didn't care where we were
ฉันคุ้นหน้าคนนี้มากเลย
going, heading anywhere. Open ocean. We didn't care where
นี่คุ้นหน้าพี่บ่าวนี้มากเลยนี่ มันเคยเห็นที่ไหน
we were going, heading anywhere. Feel the wind in your hair. Love is a breath of fresh air. We had everything that we could ever imagine. Oh, every night I can see your face. I will never feel lonely.
น่าจะกินอาหารไทยสักอย่าง ใช่ไหมเดาว่าเป็นต้มยำกุ้ง แต่ว่าเสียดายจัง เดี๋ยวดู ไม่แน่ใจเอามาดิ
And in the middle of the summer,
ไม่มี insert เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะ
every night I can see your face.
I will never feel lonely.
<laughs> เดาว่าน่าจะกินต้มยำกุ้งใช่ไหมแบบน่าเสียดายจริงๆ โดยรวม MV อ่ะเหมือนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เบาๆนะเหมือนกับแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าอยากให้มีเพิ่มซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้อุตส่าห์มีฉากที่ชิมอาหารไทยใช่ไหมน่าจะแบบ อะไรดีอะ insert เข้าไปปุ๊บว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งที่ พี่คนนั้นชิมนะคะก็คือน่าจะเป็นต้มยำกุ้งแหละหรืออะไรสักอย่าง something อาจจะ insert เข้าไปแล้วก็ อะไรดีอะ <laughs> insert แล้วก็ขึ้นซับก็ได้ซับคุยกันแบบให้เพื่อนสักคนหนึ่งพูดชื่อเมนูเนี้ยขึ้นมาแบบเอ้ยแกลองกินต้มยำกุ้งจานนี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่า inter fan เขาจะได้สนใจไง ทำให้ต้มยำกุ้งกลับมา fever อีกครั้งไหมน่าสนใจนะจ๊ะ
Yeah. I
<laughs>
summer breeze.
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
You would take my hand and hold me, yeah. Run away down the sea.
แล้วเนี้ยฉันนึกว่ามีมือพี่มิวสรุปว่า MV นี้ไม่มีพี่มิวใช่ไหม ตอนที่ดู teaser นึกว่ามือพี่มิวดิ
Sunstorm can't make it out.
หวั่นใจเรารู้กัน
If I'm dead or living, and where do we go when the sky keeps on falling, when it's pouring and we're stuck in the middle?
ท่อนนี้ชอบมาก pre-hook เนี่ย ฟังไหม เป็นการใช้เสียงสูงแล้วก็ บีบเสียงด้วยแล้ว สองบรรทัดติด สองบรรทัดติด ไม่หายใจเลยทำยังไงวะ
Can't make it out if I'm dead or living. And where do we go when the sky keeps on falling,
หายใจไม่ทัน
and we're stuck in the middle? Please don't let me
จืดจืดจืดเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ซูมค่ะ ทีมงานซูม <laughs> ทีมงานหนึ่งซูมให้หน่อยค่ะ ค่ะซูมแล้วก็จดนะคะทุกคน
Please don't let me drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love. Drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love. Forever love, whatever love could be. Tell me that you believe in our
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตรงนี้ท่อนนี้เป็นความตลกของดิฉันเองนะคะ ก็คือตอนที่ฟังแต่เพลงอะนะ เราอะด้วยความที่เพลงนี้มัน feat กับศิลปินเกาหลีใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าท่อนนี้มันร้องว่า forever love whatever love คือ day <laughs> จริงมันต้องร้องว่า could be ใช่ไหมมันก็ฟังเป็นคือ day เฉย งง แล้วฉันก็ร้องอย่างนั้นมาโดยตลอดจนกระทั่งมาดูเนื้อเพลงอะอ๋อ could be
Yeah, it's really strange how I pictured us. 시간은 가 대선 in the weeks. We don't talk for years till we can't catch up. No one's there no more to greet me in the morning. My world is colorless without you. 네가 없는 하루 you know. I wish I could settle back in time. Find the place I met you, take it back and make it mine, oh mine.
แต่ก็ make it right
아무렇지 않은 척 한데도 but I guess
เจ้า อะ
Find the place I met you, take it back and make it mine, oh mine.
make it right
I wish I could settle back in time. Find the place I met you, take it back and make it mine, oh mine. 아무렇지 않은 척 한 데도 but I guess it ain't gonna happen ever since we parted ways.
ชอบท่อนนี้แต่ร้องไม่ทัน
The seasons don't make it out if I'm dead or living. And where do we go when the sky keeps on falling, when it's pouring and we're stuck in the sky keeps on falling when it's pouring and we're stuck in the middle. Please don't let me drown in the still waters. I'm floating in the feeling of this should be
น่ารักจัง
Drown in the still waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
When did we become so far out?
ทาน ไทยมาก
Waiting for a place we can land. I keep floating.
สำหรับชาวหวานใจเช่นเราเป็นต้น <laughs> ไม่นึกถึงทานไทยไม่ได้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็ปิ่มเล็กๆในหัวใจนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรม เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรอะ กิจกรรมแบบ standard อยู่แล้วว่าเวลาไป full moon ไปปาร์ตี้ติมริมทะเลอะไรก็จะมีแบบ neon paint ใช่ไหมคะทุกคนก็สนุกดี น่ารัก สวยงามเป็นศิลปะที่เราสร้างได้นะจ๊ะ ไปไปไป
With my head in and out, I just need you to give me a chance. Oh.
Drown in the deep waters.
<laughs> โดนลุม
This should be forever love. Drown in the deep waters. I'm floating in the feeling of this should be forever love.
ตรงเนี้ยตอนจับมือเราไม่แน่ใจว่าเขาต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าวะ เหมือนกล้องอ่ะจะแพนตามมือไปแค่แวบเดียวแวบเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่า จะสื่อถึงรอยสักหรือเปล่ารอยสักเหมือนเป็นรูปมงกุฎแต่ว่า หรือจะสื่อแค่แบบการจับมือกันของเพื่อนที่แบบคอยช่วยเหลือกันหรือเปล่า ฉันชอบจากนี้เธอมันน่ารักดูดิเหมือนแบบ <laughs> เหมือนดักแด้เลยอะแต่ละคนน่ารัก มันดักแด้เหมือนหนอนไหมแบบ ด้วงมะพร้าวหรือสักอย่าง <laughs> น่ารักแล้วดูดิ <laughs> หลับกันแบบ พลิมอะน่ารักฉากนี้น่ารัก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบ ใน MV นี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะความแตกต่างกันของแต่ละคนในกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้นะก็คือจะมีทั้งแบบ ฝรั่งคนเอเชียแล้วก็คนผิวสีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งเพศก็ตามผู้หญิงผู้ชายหรือว่าภาษาที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ทุกคนเหมือนแบบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยความรักแล้วก็มิตรภาพจริงๆอะนะ ดีอันนี้ดีแล้วก็เหมือนจะอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะลืมพูดไปทุกคนลอง เดี๋ยวนะ ไม่เห็นอีก เดี๋ยวนะหาฉากทะเลแป๊บ
Ranger.
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ได้ได้ ฉากทะเลใช่ไหม ทุกคนสังเกตดูสีนะมันจะออกแบบ เป็นสีธรรมชาติมากๆเพราะว่าเขาไม่แต่งสีน้ำทะเลเลย ชอบฉันชอบอันนี้ ท้องฟ้าสีสวยต้นไม้สีสวยชุดเชิ้ต <coughs> สียังสวยยังสดอยู่แต่ว่าน้ำทะเล ไม่ค่ะน้ำทะเลก็คือเป็นสีธรรมชาติอย่างนี้เลยนะ ดีเราชอบตรงนี้ก็คือเป็นการไม่แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แต่งอ่ะไม่แต่งสีนั่นแหละใช่ไหมแล้วมันดูเป็นธรรมชาติดีมันดูเรียวดีนะคะแล้วก็ เราชอบ <laughs> เราชอบเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น MV หรือว่าเป็นการถ่ายทำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะย้อมสีน้ำทะเลใช่ไหมเป็นสีฟ้าบ้างเป็นแบบ อมน้ำเงินนิดนึงอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นสีธรรมชาติจริงๆฉันชอบความเรียวความธรรมชาตินี้นั่นนะจ๊ะเลิศ อ๋อแล้วก็ อีกฉากนี่ฉากนี้ฉากนี้ ฉากที่กินพิซซ่า เอ้ยในเมื่อเรามีซอฟต์พาวเวอร์เบาๆไปแล้วเมื่อกี้นะคะน้องต้มยำกุ้งของเราที่ยังไม่ได้มีการ insert นะคะ อยากจะ เปลี่ยนไหม <laughs> ไหนๆเราก็แบบชวนเที่ยวเมืองไทยแล้วนะคะทุกคนทททแล้วเราก็น่าจะ มีการปรับเปลี่ยนน้องพิซซ่า ให้เป็นอะไรดีทุกคน มาเร็ว <laughs> มาเร็วมาช่วยกันคิดว่าเราจะเปลี่ยนฉากนี้จากการกินพิซซ่า เป็น กินอะไรดี สตรีทฟู้ดไทย สักอย่างที่มันสามารถ take away ขึ้นหลังรถกระบะแล้วมากินกันตรงนี้ได้ ปกติเราจะกินอะไรกันวะทุกคนแบบท้ายรถอะกินอะไรที่มันง่ายๆอะ คิดก่อน <laughs> เอาเครียดแล้วไม่เกี่ยวกับเพลงเขาด้วยเนี่ย ผัดไทยผัดไทยได้ไหมฝรั่งกินได้ใช้ส้อมก็ได้ฝรั่งอาจจะไม่ถนัดตะเกียบใช้ส้อมได้ผัดไทยผัดไทยได้ ผัดไทยผัดไทย ลูกชิ้นไหมลูกชิ้นลูกชิ้นเดี๋ยวซ้ำกับน้องลิซ่าเราต้องแบบ ขยายอาหารไทยให้ไกลกว่านี้ ไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> ไก่ทอดหาดใหญ่ บ้านฉันจะต้องได้เฉิดฉายนะคะไก่ทอดหาดใหญ่กับผัดไทย หมูสะเต๊ะ <laughs> ได้ไหม ได้เฮ้ยหมูสะเต๊ะเหมาะหมูสะเต๊ะเหมาะแล้วมันจะมีน้ำจิ้มไงคล้ายๆมัสมั่น ฉากนี้ ขอเสนอขอยกมือค่ะท่านประธาน <laughs> ดิฉันขอฉากนี้นะคะให้เปลี่ยนเป็นการกินหมูสะเต๊ะคนละ2ไม้เงียบเงียบเอ้ยดีหมูสะเต๊ะดีหมูสะเต๊ะดีแล้วก็ขึ้นซับคำพูดเหมือนเดิมเฮ้ยหมูสะเต๊ะเป็นยังไงบ้างวะพวกเรา ได้ ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารไทย <laughs> หรือใครมีเมนูสตรีทฟู้ดหรืออาหารไทยอะไรใดๆที่สามารถยืนกินกันท้ายรถกระบะอย่างนี้ได้ทุกคนลองเสนอกันเข้ามาดูนะคะสนุกสนุกเท่านั้นเองนะคะไม่มีรางวัลให้เนี่ยนะ <laughs> นะอ่ะลองมาแชร์กันนะทุกคน แล้วก็ชอบตรงนี้ ปุ้ง พอแบบถ่ายรูปสุดท้ายปุ๊บรูปสุดท้ายของทริปใช่ไหมจบทริปปุ๊บแล้วมันก็ แฟลชมาที่ปัจจุบันที่พี่คนนี้กำลังมอง แจ้งเตือน Facebook อยู่ใช่ไหมเอ้ยอันนี้ดีอันนี้น่ารักน่ารักแล้วก็พร้อมกับรอยยิ้มของความคิดถึง ชอบอ่ะ เขาแสดงสีหน้าดีนะ คือสายตาเขาแบบไม่ล่องลอยคือแบบ เนี่ยดูสิ เฮ้ยงานสายตาเขาดีนะ พี่คนนี้งานสายตาดี ยิ้มแบบยิ้มอ่อนๆแล้วก็มองไป อาจจะนึกถึงเรื่องราวระหว่างทริปนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่ง MV ที่น่ารักมากๆเลยนะคะของพี่มิวเนี่ยสำหรับเราตอนแรกเราคิดว่าอาจจะทำออกมาในรูปแบบเป็นคู่รักอะไรอย่างนี้ก็คือตามเนื้อเพลงเลยแต่ว่าไม่ MV กลับเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนแทนมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะมันแล้วแต่แต่ละคนจะตีความนั่นแหละว่า อาจจะใช้ได้ทั้งกับคู่รักหรือว่าเพื่อนครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ เราจะทำให้เราจะต้องมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราจากกันนะอาจจะไม่ได้จากกันเพราะเลิกรักกันอาจจะจากกันด้วยว่าอาจจะต้องไปทำงานต่างคนต่างทำงานอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนหรือว่าอย่างในตัว MV ก็คือทุกคนน่าจะแยกย้ายกับแต่ละประเทศกับบ้านของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยก็ในเมื่อปี 2019 ก็ เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอกันแล้วก็พี่คนนี้ก็กำลังคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นอยู่ก็อาจจะกำลังหาวิถีทางให้พวกเขาได้กลับมารวมตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะตามเนื้อเพลง Forever Love นั่นเองเอ้ยทุกคน Forever Love หวังว่า ทุกคนจะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะคะสำหรับคำว่า forever นี้นะคะ ตลอดไปมันต้องมีจริงสิทุกคนใช่ไหมมันอยู่ <laughs> จะร้อง ตลอดไปมันต้องมีจริง มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรา มันไม่ได้อยู่ที่แค่คำคำหนึ่งมันอยู่ที่เราเท่านั้นเองว่าเราจะ ทำให้ มัน <laughs> โอ้ my god หลายๆคนมักจะพูดว่าตลอดไปไม่มีจริงแต่สำหรับเราคิดว่า forever love เนี่ยมันมีจริงอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ใน <laughs> รูปแบบไหนยังไงก็ตามแต่ว่า เรา ถ้าเรายังคง คิดถึงยังคงรักสิ่งนั้นอยู่มัน ก็จะยังอยู่อย่างนั้นตลอดไปถึงแม้ว่าสมมติว่า <coughs> เปรียบกับสัตว์เลี้ยงเราก็ได้ สักวันหนึ่ง มันก็ต้องแก่มันอาจจะมีโรคมันอาจจะจากเราไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความรักมันก็ยังคงอยู่อะถึงแม้ว่าตัวมันไม่อยู่แล้วแต่ว่ามัน ความรักที่เรามีให้มันก็ยังคงอยู่ตลอดไปหรือว่าเนี่ยมิตรภาพระหว่างเพื่อนก็ได้ เขายังคงรักยังคงคิดถึงเพื่อนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ พยายามหาทุกวิถีทางที่จะให้เราได้กลับมาเจอกันนั่นแหละ มันก็คือ Forever Love ทุกคน ทุกคนมี Forever Love นะคะ และสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวพี่มิวเอง ปรบมือให้กับความเก่งนี้นะคะทุกคน ตั้งแต่เพลงที่ปล่อยมา Season of You อะไรนะ นันนา Good Day Thanos อะไรอะ Summer Fireworks แล้วก็ Spaceman อะไรนะ เยอะแยะที่ปล่อยออกมาใช่ไหม แต่ละเพลงคือทั้งสไตล์ทั้งเทคนิคการร้องเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย แล้วเราคิดว่าเฮ้ยตอนแรกอะเมื่อก่อนนะเราคิดว่า นักร้องคนหนึ่งก็จะต้องแบบ fix มาแล้วว่าแนวเพลงก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแนวร็อกก็จะร้องร็อกไปตลอด ป๊อปก็ป๊อป R&B ก็ R&B ฮิปฮอปก็ฮิปฮอปไปเลย แล้วก็ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่เหมือนกำหนดแนวทางการร้องของเขา แต่ว่าพี่มิวทำให้เรารู้ว่าเออ นักร้องก็ร้องหลายแนวได้นะ <laughs> เออ นะ ก็รู้สึกว่าเขาเก่ง เก่งด้วย แล้วก็ พัฒนาอยู่ตลอด หา อะไรใหม่ๆมาให้คนฟังเสมอเลย แล้วก็ จากหลากหลายแนวเพลงเนี่ยเราคิดว่า พี่มิวก็จะกลับไปพัฒนา หลากหลาย skill นั้น หลากหลายแนวเพลงนั้นให้เพิ่มขึ้นไป แล้วก็คิดด้วยว่าเขาก็จะหาแนวเพลงใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ มาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกับผลงานที่จะมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เอ้ยเนี่ยแหละคือ Mew Suppasit นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณทางบอมคีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยมา featuring ในเพลงนี้นะคะ Forever Love สามารถเพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มสีสันความสดใส หรือว่าเพิ่ม vibe ของ Summer ให้ได้แบบดียิ่งขึ้น แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะสำหรับเพลงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะกับซัมนีดา <laughs> เป็นเกาหลีแล้วหนึ่งนะคะอ่ะยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันให้สูงลิ่วกันไปเลยนะคะ จริงๆเพลงนี้แบบ ฟังตอนขับรถนะ เหมาะสำหรับเรานะเราว่าฟังตอนขับรถอะเหมาะ ขับรถไปเพลินๆแล้วรถติดเหรอ ไม่เครียดจ้ะรถติดไม่เครียด เพราะว่าทำไมมีเพลง <laughs> Forever Love ให้ฟังหรือว่า เป็น vibe ที่แบบ ขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดอันนี้ก็เหมาะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ เติร์ดกว่านั้นต้องเพิ่มความ mash up เข้าไปแล้วก็ไปเปิดในผับได้อ๋อนี่ก็แบบอยากจะเห็นเพลงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระจายออกไปให้ทุกคนคนทั่วไปได้รู้จักให้คนทั่วไปได้ฟังเราจะได้ยินอาจจะ เผลอๆบางทีเราอาจจะ เอ้ยเข้าไปในห้างได้ยินเพลงนี้หรือว่าไปแบบร้านหมูกระทะเปิดเพลงนี้อะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะก็ใครได้ยินเพลงนี้ที่ไหนก็อย่าลืมถ่ายมาลง Twtter แล้วก็แท็กคุณเขาให้ได้ชื่นใจกันด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากไปปั่นวิวกันด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางที่ ทุกคนช่วยกัน support เพลงนี้แล้วก็ทุกๆผลงานของพี่มิวด้วยนะคะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจคุณเขานะคะตอนนี้กำลังเป็นหนุ่มโอปป้าที่เกาหลีนะคะก็หวังว่าจะกลับมาเร็วๆนะคะเพราะตอนนี้คิดถึงแล้วนะคะว่างๆก็แวะไปส่งกำลังใจส่งความรักให้คุณเขาได้ในทาง Twtter นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามดู react กันมาหวังว่าจะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็ได้ create เมนูสำหรับกินท้ายกระบะกันด้วยนะ <laughs> ทุกคนอย่าลืมไปคิดว่านะว่าเราสามารถคิดเมนู street food ของไทยเนี่ยไปยืนกินอยู่ที่ท้ายกระบะกับเพื่อนๆเป็นเมนูอะไรดีเราขอโหวตเป็นหมูสะเต๊ะแล้วกันนะจ๊ะนะยังไงก็อย่าลืมไปคิดเมนูกันมานะคะแล้วก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยเดี๋ยวจะไปแอบอ่านดูนะคะว่าทุกคนมีความ create กันขนาดไหนนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรนะคะขอแล้วค่ะขออย่ากดอะไร สาธุนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะแอบเห็นว่ามีบางคนเนี่ยไปแวะเวียนไปดูคลิปเก่าๆในช่องด้วยขอบคุณมากน่ารักมากๆจริงๆไงก็อยู่ตรงนี้กับเรา <coughs> เสียงหาย เสียงหายไปไหนขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้กับเราแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆทั้งกับเราเองแล้วก็mewgulf เองนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆไงก็เจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย